สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมการขยายพันธุ์ยางอินเดียโดยวิธีการ ชำน้ำนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็เรามีต้นเดิมอยู่ในกระถางอย่างนี้ก็ ตัด นะครับ ตัดขาดแล้วครับครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ มาตัดนะครับ ตามข้อใบนะครับ ตามข้อใบเป็นท่อนๆ นะครับ ไป แช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็เริ่มออกรากนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะแสดงวิธี ชำน้ำให้ดูนะครับผม ครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มี แก้วกาแฟนะครับ หรือเป็นขวดน้ำตัด ท่อนประมาณนี้ก็ได้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัด ต้นยางอินเดียให้ติดข้อใบอย่างนี้ครับ มีตา มีตาใบ ครับ แต่ละจุด แต่ละจุด ตอนนี้ยอดบนสุดก็นะครับ ก็จะมีสอง สองตาของใบนะครับ ตัดเป็นท่อนๆประมาณนี้นะครับ เราก็นำ ยอดยางอินเดียที่เรา ตัดเป็นข้อไว้ก็แช่น้ำนะครับ แช่ไว้อย่างนี้เลยครับ แช่ไว้อย่างนี้ครับ แช่ไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากผ่านระยะเวลาไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ รากก็จะ แก่เต็มที่ประมาณ สอง เดือน ประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนก็เริ่ม จะออกรากให้เห็นนะครับ บางท่านอาจจะใช้น้ำยาเร่งราก บี วัน นะครับสำหรับอของทางเรานะครับก็ไม่ต้องใช้นะครับ รากออกจะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในที่เราไม่เร่งรีบก็สามารถรอได้ประมาณ สอง เดือนครับ ผ่านไป สอง เดือน ก็จะ มีราก พร้อมจะไปลงเพาะชำใน กระถางสำหรับเพาะชำต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ระหว่างที่เราเพาะชำประมาณ สอง เดือน ควรเปลี่ยนน้ำใหม่อย่างน้อย สอง อาทิตย์ละครั้งนะครับ เพราะว่าน้ำอาจจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ น้ำไม่สะอาดก็ทำให้รากไม่ออกนะครับ ควรเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นเดิมนะครับ ที่เราตัดยอดไปชำน้ำนะครับ เขาก็สามารถแตกยอด ใหม่นะครับ ขึ้นมาอีกครับ ต้นเดิม ก็ยัง เป็นต้นที่แข็งแรงมียอดใหม่แตกมา สามารถเอาไปจัดจำหน่าย หรือเอาไว้ประดับ ตามบ้านท่านได้ต่อนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ ยางอินเดียต้นใหม่นะครับ ขยายพันธุ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่เลยครับ หลังจากผ่านไปสองเดือนก็จะได้ราก ยางอินเดียนะครับ เต็ม แก้ว ประมาณนี้นะครับ รากเต็มพร้อมที่ปลูกครับ เอาไปเพาะชำลงกระถาง อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ท่านก็จะได้ ยางอินเดีย ต้นใหม่นะครับ ไม่ต้องอ ไปซื้อ กิ่งพันธุ์ใหม่นะครับ กิ่งพันธุ์ต้นเดิมนะครับที่ท่านมีอยู่นะครับก็ สามารถ ขยายพันธุ์โดยการ แช่น้ำแล้วรอให้ออกรากใหม่ ตามนี้นะครับ อย่างนี้ครับรากเต็มอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ ไปเพาะชำ แล้วก็พักฟื้นไว้ ประมาณสองอาทิตย์ นะครับก็ จะมียอด แตกออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ ต้นยางอินเดียนะครับที่ชำน้ำไว้ประมาณสองเดือนนะครับรากก็แก่พร้อมปลูกลงกระถางนะครับ ก็มาลงกระถางเพาะชำนะครับพักไว้ในที่ ร่มแดดลำไรนะครับ ประมาณสองอาทิตย์หรือต้นไหนที่แตกช้าก็ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะมี ยอดใหม่แตกออกมา ตาม ตาใบนะครับ เราก็ได้ต้นยางอินเดียต้นใหม่ นะครับ หลังจากนั้นก็เขาก็จเจริญเติบโตเร็วนะครับ ประมาณ สองเดือนนะครับก็ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนแล้วครับ เดี๋ยวเรา จะพาชม หลังจากที่ ผ่านไปประมาณ หนึ่งอาทิตย์ นะครับ ว่าเขาแตกยอดขึ้นมา ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็พามาชมที่หลังจากผ่านไปประมาณสามอาทิตย์นะครับไม่ได้ถ่ายทำไว้ตอนประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับก็ได้ ยอดพันธุ์ที่แตกขึ้นมาใหม่ประมาณสิบสองเซนนะครับ สิบถึงสิบสองเซนนะครับการขยายพันธุ์ยางอินเดียครับขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ หลังจากเราซื้อต้นมาหนึ่งต้นนะครับความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับเลี้ยงไว้สักสองเดือนเขาก็จะโตเร็วนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเราก็ ตัดมา ชำน้ำนะครับ หลังจากลงกระถางเพาะชำนะครับ ก็จะได้ ยอดประมาณที่เห็นนะครับ ผ่านไปสามอาทิตย์ครับ สำหรับแจกจ่ายเพื่อนฝูงหรือ เพาะชำเพื่อจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องสิ้นเปลืองไปซื้อต้นพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำหาสาระดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ